สวัสดีครับผม สวัสดี
เออ
เลข
ตาสมพงษ์
เลขผีสิงแม่นบ่
แม่น
อ้าว เลขผีสิงพี่น้อง เป็นจังไดครับผม งวดที่ผ่านมา
โอ้ย มันตัดมันออกตัว
ฮะ
ตัดมันออกเป็น 6 เป็น 8 เป็น 5
โอ้
เป็น 3 ตัว
เอ้า
มักสามแฮงไหม
ฮะ
มันมักสามแฮง มันได้สามเนาะ
โอ้ มักสามแฮง
แม่นแล้ว
ผีสิงสามจังซี่บ่
แม่น
โอ้
มันเป็นจังซั่น
ว่าทุกเทื่อที่ยังสามตัวแตกอยู่ครับผม
แตกอยู่ แต่มันประกบบ่ถืก
โอ้ เอาประกบบ่ถืกติ
บ่ถืก
โอ้ โธ่ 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 โธ่
วันนี้ก็ย่านประกบบ่ถืกอยู่
เอาสิว่าจังซั่น
มันมาสามคือเก่าไหม
เอา
มันให้สามคือเก่าดิ
ผีน่ะ
แม่น
ว่าที่บ่เว้าคุยกันดีๆ ก่อน มันเป็นจังได๋สิมาจังซี่ สิบ่ว่าเนี่ย ผีก็ได้
จัก ให้สาม แต่ว่าเฮาก็มีอันเอาหน่อยๆ อยู่ดอก
เป็นไงครับ ว่ามาดู ผีมันมาบอกต่องวดแม่นบ่
แม่น
เอาเลขผีสิงเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
รอติดตามรับชมรับฟังนำกันงวดวันที่ 1 นี่แหละ ที่จะถึงนี่แหละ
อันผีเนี่ยว่าจังหนึ่งเนาะ
ผีว่าจังไดครับ เว้าสู่ฟังดู มันมาว่าจังได
ผีว่าสามยังคือเก่าเด้อ
โอ้ย สามยังยังเตี้ย
แม่น คันบ่เล่นสามบ่ได้ ซั่นว่า
ว่าคันบ่มีสามบ่ได้
บ่ได้ แต่ว่าบัดนี้ เพิ่นเลยให้เป็น 43
หือ
เพิ่นให้ว่าเป็น 43
โอ้โธ่
เออ งวดนี้สามมีคือเก่า อันนั้นนะ
เอา สาม สิงสามมาเถาะงวดนี้
แม่น 43 ให้ 43 เลย
โอ้ เพิ่นให้ 43 เลย
แม่น
โอ้โธ่
บัดนี้ก็เพิ่นให้ 53
43
53
53
แล้วก็6ก้นแล้ว93
อ่ะ
นี่เพิ่นให้ดิ
ครับผม
เพิ่นให้3
โอ้คือติดสาม
แม่น
อ่ะ
บ้านนี้ของข่อยบ้านนี้
เอาตัวว่าไงคือผีไปสิงบอก
แม่นเพิ่นสิงบอกเพิ่นก็ให้เป็น3เนาะเพิ่นเป็น8 8 3พุ่นเนาะ
ครับผมใช่ใช่
6 8 3พุ่น
อ่ะ
แล้วก็5 8 3พุ่น
โอ้
มันพลาด
ครับผมไม่ว่ากัน
เพิ่น
งวด
ว่าจังซั่น
งวดนี้ตามใหม่
บานี้เอาไหม
อ่ะครับผม
อันนี้เป็นล่างเนาะเนาะ
ของพี่นี่เป็นล่างบ่บัดนี่
เป็นล่าง
อ่ะ
อันวงกลมไว้เลย
วงกลมตัวไหนล่ะครับ
43
โอ้โห
นี่เป็นล่าง
โอ้
แต่ว่าขอยมักบนนี้บัดนี้
อ่ะครับผม
ขอยมักบน
อ่ะ
เอาบน3ตัวเนาะ
จัดมาเลย
เออ
ฝาก FC เลยครับ
1
นะ
9 8
198
เออแล้วก็1 8 9
เอา
นี่ข่อยมักแห้งข่อยมักแห้งดิ
ครับผม
คันสองตัวมันก็98
เออ
สองตัว
กันที่ว่าตัดอยู่ในหันบ่ครับ
แม่นตัดจุหันละมันอันนี้มีอีกอันนึงนี่ปะนี่
เฮ้
มีอีกอันนึงมันมาดิ
ห่วย
บ่แม่นเลขผีเลยนี่
เรียกไผบัดนี่
เลขของนี่อัน9 3
อ่ะ
6
มาจะใช้ครับเลขตัวนี้
มาจะนำข่อยนี่ล่ะ
โอ้เลขวิธีมา
แม่น936
อ่ะ
ครับ961
ว่าคือหลายชุดแท้
เอาเท่านี้ละว่ามัน
936
เออ
936แล้วก็961
เออมันมีเท่านี้
กลับไปกลับมาอยู่นี่ติ
แม่น
แต่ว่าก็เลขคล้ายๆกันนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสับไปอยากให้สามตัวตรงๆ
เออ แต่ว่าตัวเคียงมันคือยัง 8998 ตัวเคียง
เอาสามตัวนี่ติ
แม่น ตัวเคียงของเพิ่นนั่น ของผีนั่น
43
ตัวเคียง
โอ้ มีของเคียงของคนกับเคียงของผี
เออ
<laughs> โอ้ มีโค้งสุดท้ายบ่ครับ เพิ่นจะมาย้ำให้บ่ เลขผีสิงนี่
มื้อคืนนี่เขาก็ฝัน ฝันว่าได้ขี่รถสามล้อ ฝันได้ขี่รถสามล้อสีแดง
ครับ
สามล้อไฟฟ้า งามงามเพิ่นน่ะ ข่อยมักที่สุด รถคันนั้น
ก็ถืกใจเลย
ก็ว่ามันสิมีอยู่ดอก สามมัน
โอ้ สามล้อนี่ติ บ่เห็นป้ายมันบ่ครับ
ป้ายมันของข่อยโทรไปแล้ว มันเป็นอยู่อำเภอซำสูง โอ้ย เป็นแค่ผู้ใดเอามาติดไปเห็นไหม ติดป้ายไฟแห่งข่อยไหม อยู่รถไหม
ครับผม
ข่อยบ่มักดอก รถคันนั้น ติดป้ายนี่ข่อยบ่มัก
<laughs>
อันเลขนี่ มันมีอยู่แค่นี้เด้อ
ครับผม
มันมี เอาสี่ตัววะ
โอ้ย เอาแค่นี้แหละครับ สามตัวละ สี่ตัวว่ามาดูครับผม
1 8 9 6 นี่เลขของข่อยดิ
ครับ
เลขของผีน่ะมีสามตัวเดียว
มีสามตัวเดียว
มีสามตัวเดียว นี่มึงจะเอาไปใส่เอารถ
ครับผม
อันนี้เลขดับของข่อยเด้อ อันนี้เด้อ เอาเลขดับมันเด้อ
เอาไม่มีสิทธิ์มา
บ่มีสิทธิ์มา
ครับ
7 กับ 2 บ่ต้องเอาใส่ซุมนี่
โอ้ บ่ต้อง 7 กับ 2 บ่ต้องมาประกบ
บ่ต้องเอามาประกบ คือหันแหละ ผีบอกมันผิด อันสี่น่ะผิด มันบ่มีสี่กับสี่น่ะบ่มี
ครับผม
แล้วบอกแล้วโละให้เจ้าเอาไหม บัดนี้ผู้ใดดังมากก็สร้าง บอกเจ้าไปหาสัมภาษณ์ ของตาพงมี 7 กับ 2 ดับ
ดับสนิทจะคิดซื้อ
แม่น แต่กองสลากเขาบ่ดับเป็นดอก
เอา
ข้อยเห็นแล้ว
ฝาก
ข้อยเห็นแล้ว
FC ครับ
ของผู้อื่น ผม เพิ่นออกแต่วันที่
เฮงๆ ปังๆ ครับ
16 17 11 17 เพิ่นออกเนาะ
เอาพี่น้อง สรุปให้พี่น้องเนาะ เลขผีสิงเนาะ งวดนี้สิง 3 ครับ ผู้ใดติดตามได้พี่น้องเด้อ ฟันไปที่ 43 ตัวเน้นเลย มี 43 53 93 เนาะ เน้นไปที่ 43 แล้วก็เลขส่วนตัวเพิ่นครับผม 198 189 เนาะ ฝากตอนเอฟซีสุขุทุกคนเนาะ สำหรับเลขผีสิงครับผม เฮงๆ ปังๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ